สวัสดีครับเพื่อนๆผมลุงแฟล็กตัวอ้วนนะครับ วันนี้ก็พยายามจะ หาพระมา ทำคลิปเพื่อนๆได้ชมนะครับอันนี้เป็นชุดพระสมเด็จที่ผมมีอยู่นะครับ คร่าวๆแต่ยังไม่รู้จะองค์ไหนดีแล้วก็มีอีกเยอะนะครับ อย่างองค์นี้ สมเด็จเกศโบตูมนะครับองค์นี้ กำลังหาพระอยู่นะครับ อันนี้เป็นบางขุนพรหมครับ เส้นด้ายแขนกลมครับผมเส้นด้ายใหญ่ อันนี้วัดเกต นะครับผม หรือว่าเอ๊เหมือนกับ พิมพ์ฐานแซมนะเนี่ย ครับ พิมพ์ฐานแซม อันนี้พระ สมเด็จที่ ไม่ได้ไม่ได้เข้ากลุ่มตำรานะครับมีหูสองสองข้างนะครับ อันนี้สมเด็จนะครับอีกองค์หนึ่งครับ ทองใหม่นะครับแต่ว่าเป็นเนื้อ ผมดูแล้วเนื้อนุ่มมากเลยครับองค์นี้ อันนี้เป็น พิมพ์เทวดานะครับ เอ่อ หลวงปู่นาคอันนี้เป็นหลวงปู่นาค องค์นี้เป็นเกศบัวตูมครับ องค์นี้เก่ามากเลยครับองค์นี้ องค์นี้ผม ยังหาที่มาไม่ได้นะครับ หลวงปู่ภูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอันนี้เก้าชั้นครับตอนนี้ชัดเจนมีคนมาขอเช่าเยอะมากเลยครับ อันนี้สมเด็จอรหังนะครับ หลังยันนะครับ องค์นี้ผม ไม่แน่ใจนะครับเป็น คล้ายๆกับวัดละครธรรมนะครับด้านล่างเป็นเจดีย์เจดีย์เอียงนะครับ สร้างหลายยุคนะครับแต่องค์นี้ลงรักปิดทองมาอย่างดี ครับ อีกองค์นะครับ อันนี้เกศชัยโยนะครับ หลังมีรอยนิ้วมือนะครับผม เดี๋ยวต้องมา กำลังจะหาพระให้อยู่นะครับว่าจะเอาองค์ไหนดี เลือกไม่ถูกเลยครับเนี่ย อันนี้ก็อีกองค์นะครับ ชุดสมเด็จนะครับที่ผมสะสมอยู่ ต้องบอกอย่างเงี้ย นี่คือชุดสมเด็จที่ผมสะสมอยู่ นะครับ เดี๋ยวลององค์ดู องค์นี้ หลวงปู่ทวดนะครับอันนี้เป็นวัดม่วงพิมพ์จัมโบ้นะครับ องค์นี้เคยส่งเข้าประกวดแล้วครับผม อันนี้เป็น วัดคูสลอดนะครับองค์นี้ อีกองค์ก็วัดคูสลอดเหมือนกันนะครับ อันนี้พระอาจารย์กว่านะครับสายกรรมฐาน มีหลายองค์เลยครับ อันนี้เจ้าคุณสุนทรนะครับผม เจ้าคุณสุนทร หลายท่านอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะครับอันนี้ก็เจ้าคุณสุนทรนะครับมีอยู่สามองค์เจ้าคุณสุนทร หลังๆเป็นยันนะครับ มีหลายองค์เลย อันนี้เป็นนางพญานะครับ นางพญา อ่า อันนี้หลวงปู่ดูนะครับ อันนี้หลวงปู่ดู อันนี้หนุมานหลวงปู่เมา นะครับวัดสี่เหลี่ยม อันนี้เป็นเครื่องรางอีกองค์หนึ่งของผมนะครับ นี่คือหนุมานนะครับ เป็นเนื้อแกะเก่าเลยข้างหลังมีตะกรุดนะครับ มีเยอะครับไม่ไม่ใช่ชุดนี้ชุดเดียวผมก็สะสมไปเรื่อยครับผม เก็บไปเรื่อยพระ ระฆังหลังค้อนนะครับ ระฆังหลังค้อนองค์นี้ได้มานานมากครับองค์นี้มีหลังหลังยันนะครับ ได้จากได้จาก พี่ท่านหนึ่งนะครับที่เป็น นามสกุล เก็บเป็นนามสกุลพระราชทานนะครับมันเป็น ตระกูล ที่ว่า อุปถัมภ์วัดระฆัง อยู่นะครับผม ท่านแบ่งไม่เช่าครับสมัยนั้นท่านเป็นอดีตนักข่าวนะครับผู้บรร บรรณาธิการนะครับผม นี่ อันนี้งาแกะนะครับ งาแกะนี้แกะเป็นพระขันเป็นรูปเสือนะครับผม วันหลังจะมีโอกาสมาให้เพื่อนได้ชมกันกำลังหาอยู่ครับจะองค์ไหนเยอะครับค่อยๆไปครับผมค่อยๆทำค่อยๆไป อันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ดาววัดห้วยเตยนะครับผม พระใหม่ก็จริงแล้วแต่ท่านมรณภาพเป็นศิษย์หลวงปู่ฟั่นนะครับอาจารย์โล ผมก็จะนับถือนะครับมีประสบการณ์ นี่อันนี้สายใต้เอ้ยไม่ขอไปครับ องค์นี้สายใต้นะครับผม อันนี้สายใต้ท่านรู้จักกันไหม สายใต้นะครับผม อันนี้สายอีสานครับองค์นี้ อันนี้ตะกรุดทองคำห้อยมาแต่เด็กนะครับ พ่อให้มานะครับพ่อบอกว่า พุทธคุณ ด้านเมตตามหานิยมนะครับเป็นทองคำแท้จานนะครับ สีผึ้งหลวงพ่อทาสนะครับ อันนี้เป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นเนื้อไม้แกะนะครับ ตอนนี้จากข้อมูลตีเป็นหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ องค์นี้ที่ผมได้มานะ อันไหนอันนี้หลวงพ่อเงิน หน้านกฮูกนะครับอาจารย์แจ๊ะ อันนี้ก็หลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาฐานบ่อทองคำนะครับ ลองลองลองไปศึกษากันดูนะครับมีที่งานประกวดที่ อยู่นะครับผม กำลังเป็นที่นิยมเลยครับผมมีสององค์นะครับ ที่องค์อยู่ตรงนี้ ก็คือหลวงพ่อเงินฐานบ่อทองคำครับ นี่ครับอีกองค์หนึ่งแล้วก็ อีกองค์หนึ่งครับ มีสององค์เลย อันนี้ก็สวยนะครับ พระซุ้มกอนะครับองค์นี้พระซุ้มกอ เนื้อสึกหมดแล้วนะครับ เดิมๆสวยๆเก่าแท้ครับผม แล้วก็เสียดายหักไปนิดนึงก็เลยไม่ได้โชว์นะครับ ว่างๆเลยเอามาโชว์ให้นะครับ อันนี้หลวงปู่ทวดวัดม่วงนะครับองค์นี้ หลังยันก้นเป็นลายเซ็นนะครับ ปีศูนย์ห้าศูนย์หกนะครับปีนี้ผมมีสององค์องค์หนึ่งโชว์ไปแล้ว อันนี้ขุนแผนอินโดจีนนะครับหลวงพ่อเต๋คงทอง ผมมีสององค์ครับกับองค์สีดำ ครับผม แล้วก็ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็มา องค์นี้ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับสองสี่เก้าเจ็ดนะครับ องค์นี้ไขขึ้นทั้งองค์เลยนะครับผมมีสององค์อีกองค์หนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้อยู่นี่นะครับ อันนี้พระไพรีพินาศนะครับ ปีศูนย์ห้านะครับผม แล้วก็มีพระปิดตานะครับ ขึ้นไขหมดละองค์เล็กไม่ทราบที่นะครับแล้วก็อีกองค์นึง องค์นี้ก็ไม่ทราบที่นะครับองค์เล็กๆจิ๋วๆในหลวงก็มีนะครับ อันนี้หลวงปู่ทิมปู่เสกนะครับผมผมขออภัยครับ อันนี้พระยันพระอาจารย์สิงห์คตยโมนะครับผม ออกปราจีนบุรีนะครับผมมีมีเป็นล็อกเก็ตผมมีสององค์ปีหนึ่งสี่ครับผม สายกรรมฐานและปลุกเสกเยอะเลยครับ อันนี้เป็นเต่าครับผม เป็นเต่า ครูบาทางเหนือนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเงินอันนี้แบ่งพี่ชายมานะครับ หลวงพ่อเงิน อีกองค์หนึ่งคือผมหลวงพ่อเงินผมก็ชอบพระหล่อเหมือนกันนะครับก็คือสะสมไปเรื่อยนะครับ หลวงพ่อเงิน อันนี้หลวงปู่ทวด อ่าหลวงปู่ทวดนะครับสายใต้นะครับองค์นี้ จำปีไม่ได้ครับว่าศูนย์แปดหรือศูนย์ห้านะครับ ไม่ใช่วัดช้างให้นะครับ อันนี้เป็นเต่าสำลีนะครับผมเครื่องราง ด้านโชคลาภ มีเยอะครับผมเก็บไว้เยอะ นี่ปิดตาน้ำท่วมนะครับ อาจารย์ทิมนะครับ อันนี้เป็นพระอะไรไม่แน่ใจนะครับเป็นเนื้อดินเก่านะครับผมว่ามันก็ แปลกตาอยู่เหมือนกันผมเคยห้อยนะครับพุทธคุณดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาชมของอื่นบ้างครับผม ก่อนจากกันวันนี้ก็เดี๋ยวมาชมกันอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับพระอรหังกีบบัวนะครับหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อดินเคลือบด้วย อ่าแลกเกอร์หรืออะไรเรียกอะไรสักอย่างนะครับมาเรามาเผานะครับ องค์นี้ นี่ หลวงปู่ไข่นะครับวันหลังจะมาทำคลิปเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ อย่าลืมติชมนะครับคอมเมนต์ติชมได้เลยนะครับผม ก็วันนี้ เดี๋ยวหาพระก่อนนะครับเอามาให้เพื่อนๆดูรวมๆคร่าวๆจริงๆมีมากกว่านี้เยอะนะครับผม ผมก็สะสมไปเรื่อยนะครับ สวัสดีครับผม